กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ผู้มักเลี้ยงงัวควายทุกท่านครับผมมื้อนี้ผู้บ่าวนายฮ้อย มีควายงามๆมาให้เบิ่งคือเก่าครับ แต่ก่อนสิไปชมก็อย่าลืมกดติดตาม กดมักกะแลงให้นำเด้อเพื่อสิบ่พลาดควายงามๆจากผู้บ่าวนายฮ้อยครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งควายงามของแม่ฉวีครับผมแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไดเนาะแม่นี่คืองามแท้เนาะสูงปานใดนี่
จ้า สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบ
ร้อยสามห้าบวกลบบ่แม่
จ้า
สถานะเป็นยังไงครับ
ท้องจ้า
ท้อง
จ้า
ท้องยักเดือนแล้วแม่
ท้องอันสี่ห้าเดือนละจ้า
ท้องสี่ห้าเดือนเด้อพี่น้องเด้อท้องพ่อใดครับ
พ่อเก้าเจริญจ้า
ท้องเก้าเจริญ ใช่ครับเบิ้งใบแล้ว โอ้เพิ่นมีเอกสารครบเด้อครับพี่น้อง ท้องแรกบ่ครับเนี่ย
จ้าท้องแรกสาวท้องแรก
สาวท้องแรกท้องกับเก้าเจริญสี่ห้าเดือนเด้อพี่น้องเด้อสูงร้อยสามห้าบวกลบแม่แล้วว่า เบิ่งหน้าตาครับพี่น้อง อุ้ยงาม โอ้เพิ่นมีกล่องซองทางไก่เลย ตาแต้มเด้อพี่น้องเด้อ แก้มจ้ำครับผม ข้อ โอ้ข้อสามอ่องพี่น้องเอ้ย ตาแต้มแก้มจ้ำข้อสามอ่องครับผม ครบอัตลักษณ์ควายไทยเลย เบิ่งข้อขาครับผม ถุงเท้าขาวสีขาเด้อพี่น้อง ขาหลังขาดกำไรครับผม เบิ่งกีบเล็บครับผม ชัดๆเลยเนาะ กีบเล็บกีบเท้าดีครับ ขาใหญ่ๆเล็บม่นๆครับพี่น้องเอ้ย เล็บหลังกับม่นเด้อบ่ยาวบ่คีกันครับผม โอ้ยงามงามงาม เบิ่งข้างๆครับผม นี่ ป้าโถ ตัวใหญ่ตัวอ้างดีเนาะแม่เนาะ
ตูอ่างงาม
โอ้
เชื่อง
เชื่องพร้อมเนาะครับ
เชื่อง
เบิ่งช่วงถ่ายครับพี่น้อง อืมถ่ายม่นขิงเลย กกหางแหม่พี่น้องกกหางแหม่ มึงสี่นิ้ว ขันหานิ้วก็ได้เอานี่เออหานิ้วปัดโถ มาเรื่อยๆครับลงมาเรื่อยๆ หางโอ้ เกือบลากดินเด้อพี่น้องเด้อ หางเกือบลากดินครับ โอ้หางเกือบลากดินเด้อพี่น้อง บ่มีตำหนิเนาะแม่
บอจ้า รับประกันตำนี้
อืม คะแนนความงามจากคะแนนเนาะนี่เนาะ
เก้าสิบห้าจ้า
ความงามเก้าสิบห้าคะแนนครับพี่น้องครับ เพิ่นซื้อน้องอีหยังก็น้องมารวยดีเนาะ
น้องมารวย
น้องมารวยพี่น้องเอ้ย สูงร้อยสามห้าบวกลบ ท้องสี่ห้าเดือนกับเก่าเจริญ
เชื่อง
เชื่องเชื่องจับได้บายได้ผู้เฒ่าก็เลี้ยงได้พี่น้องเอ้ย โอ้ได้การครับ นี่แหละครับขันหาหาควายงามๆก็จั่งซี้แหละครับ ให้มันมีอัตลักษณ์จั่งซี้แหละอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนดี
สาวทองแรกสวยๆ
ท้องแรกสวยๆงามๆผู้ซื้อไปก็เราบ่ต้องไปจับสัตว์ บ่ต้องไปผสมให้มันยาก ลางตัวมันก็ผสมติดยากเนาะ
สอง <laughs>
อันนี้เราซื้อหนึ่งได้สอง ได้ลูกเก้าเจริญพร้อมมันก็ดีปานนั้นแล้วเนาะ บ่เสียเวลาไปจับสัตว์ไปผสมเองเด้อพี่น้องบ่เสี่ยงว่าควายหมันบ่น้ออิหยังจั่งซี้เราบ่เสี่ยงเด้อควายท้อง แม่รับประกันท้องบ่ครับ
รับประกันจ้า รับประกันท้อง รับประกันตำหนิทุกอย่าง
รับประกันท้องรับประกันตำหนิทุกอย่างเด้อแม่เราว่า แม่ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปด
เจ็ดห้าหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งครับ
จ้า
แม่ฉวีควายงามเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ เพิ่นหายไปโดนใครได้ บ่ค่อยได้ควายตัวเพิ่น <laughs> ผมกับว่าใครได้มาทาย ทายแต่คอกน้องมิว ป๊าดงามครับพี่น้องเอ้ย บ่มีบ่มีหม่องตีครับ
บ่มีตำหนิบ่มีหมองตีเลยงาม
ว่าให้ตีจักหน่อยเนาะพี่น้อง หางมันยาวโพดมันสิลากดินเจ้าสิขี้คร้านล่างเด้นี่ โอ้โอ้โอ้ยหางยาวโพดหางยาวโพดพี่น้อง โอ้ยเชื่องครับ นิ่งเลยครับ
เอาขึ้นให้เพิ่นเบิ่งได้ลูก
ป๊าดโธ่ ยกข้อจักบาทกันนะ โอ้ยงามงาม เออได้แขวสองแล้วครับ แขวแท้สอง กระดานเขาใหญ่ๆ กระดานเขาก็ใหญ่เด้อพี่น้อง เขางามๆ คันผู้ใดมักกะโทรไปต่อรองกับแม่เพิ่นได้เด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า